ตลาดรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันที่ Toyota เรียกว่า Pure Pickup ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ Isuzu D-Max น่าจะสามารถครองแชมป์ยอดขายสูงสุดไปได้อีกหนึ่งปี หากไม่สะดุดขาตัวเองเสียก่อน แม้ว่า Toyota จะเพิ่งเปิดตัวรุ่นพิเศษ จี อาร์ Sport และรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กับทั้งรุ่น Z Edition Pre-runner และ B-Cab ไปแล้ว แต่กว่าที่จะเริ่มขายทำให้มีเวลาเหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนในการทำตลาดก่อนที่จะถึงสิ้นปี แถมกระแสตอบรับ Hilux Revo ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ได้ดีอย่างที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ น่าจะทำให้ Isuzu สบายใจได้มากขึ้น และหันมาเน้นตลาดรถกระบะดัดแปลง พี พี วี ที่บริษัทหมายมั่นปั้นมือว่าจะสามารถขึ้นไปเป็นแชมป์ในตลาดนี้ได้อีกหนึ่งตลาด เรียกว่ามีขายสองรุ่นก็ขอเป็นแชมป์ทั้งสองรุ่นไปเลยจากรายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการชะลอตัวในทุก segment ตลาดรถ พี พี วี ก็ได้รับผลกระทบในทางลบด้วยเช่นกัน โดยในภาพรวมของตลาดรถยนต์มียอดขายทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คัน ลดลง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยรถยนต์นั่ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเก้า คัน ลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คัน ลดลง สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถกระบะขนาดหนึ่งตันใน segment นี้มีจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบหก คัน ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดรถกระบะดัดแปลง พี พี วี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณการขาย สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า คัน ลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับหนึ่ง Toyota Fortuner อันดับสอง Isuzu MU-X อันดับสาม Mitsubishi Pajero Sport อันดับสี่ Ford Everest อันดับห้า Nissan Terra และอันดับหก Chevrolet Trailblazer การแข่งขันในตลาดรถ พี พี วี เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมายังเป็นหนังม้วนเดิม คือเป็นการขับเคี่ยวระหว่าง Toyota Fortuner และ Isuzu MU-X ที่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าตลาดสองราย ทั้งในตลาดรถกระบะปิกอัพ และตลาด พี พี วี ด้วยยอดขายที่ใกล้เคียงกัน และทิ้งห่างอันดับสามค่อนข้างมาก แต่ในตลาด พี พี วี ดูเหมือนว่า Toyota Fortuner จะยังมีแต้มต่ออยู่มากพอสมควร จากยอดขายที่มีระยะห่างในระดับที่ไม่ต้องลุ้นมาก แต่ก็ประมาท Isuzu MU-X ไม่ได้เช่นกัน และการเปิดตัว Fortuner จี อาร์ Sport และรุ่นปรับปรุงใหม่ไปเมื่อวันก่อน น่าจะทำให้ Toyota สบายใจมากขึ้นในตลาดนี้ รถ พี พี วี ที่น่าจับตามองมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Nissan Terra ที่มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ พร้อมจัดเต็มในเรื่องออปชั่น ถือว่ามีลุ้นที่จะเข้ามาสอดแทรกได้ในอันดับ สาม และ สี่ ส่วนอันดับ หก Chevrolet Trailblazer ก็ต้องบอกว่าเหลือแต่ชื่อ ตลาดรถกระบะดัดแปลง พี พี วี ใน เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณการขาย สามหมื่นหกร้อยสามสิบหก คัน เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Toyota Fortuner อันดับ สอง Isuzu MU-X อันดับ สาม Mitsubishi Pajero Sport อันดับ สี่ Ford Everest อันดับ ห้า Nissan Terra และอันดับ หก Chevrolet Trailblazer สำหรับยอดขายสะสมใน เจ็ด เดือนแรก ชัดเจนว่าเป็นการแข่งขันระหว่าง Toyota Fortuner และ Isuzu MU-X คู่ปรับเดียวกันกับตลาดรถกระบะ Pure Pickup ด้วยยอดขายที่เกิน หนึ่งหมื่น คันทั้งสองราย แต่ระยะห่างของทั้งสองอันดับถือว่ามีมากพอสมควร แม้ว่าจะแค่เพียง สามพันเจ็ดสิบหก คันก็ตาม แต่ด้วยการที่ตลาดมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับตลาดรถกระบะ ตลาดนี้จึงเป็นการแข่งขันกันในเรื่องของศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์เป็นหลัก เพราะ พี พี วี เองก็ถือว่าเป็นสินค้า by product ของสายการผลิตรถกระบะปิกอัพ ในเดือนต่อๆไป Toyota น่าจะมีความได้เปรียบจากการเปิดตัวรุ่นพิเศษ จี อาร์ Sport และรุ่นปรับปรุงใหม่ ทำให้ตลาดนี้ Toyota น่าจะสบายใจได้ว่าจะสามารถรักษาแชมป์ตลอดกาลไปได้อีกหนึ่งปี แต่รถรุ่นที่จะต้องจับตาดูกันยาวๆ ก็คือ Nissan Terra ที่เรียกว่าจัดมาเพื่อวัดดวงกันไปเลย ซึ่งถ้ายังทำได้ไม่ดีไปกว่าโฉมก่อน นิสสันอาจจะต้องกลับไปพิจารณาแล้วว่าขาดตกบกพร่องในเรื่องใดบ้างพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ